ทำไม เอาแค่เขาทำเขา ก็คิดเกินไปใหญ่ เอาแล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างท่อน้ำตาอ้าว จดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอกและย้ำให้จำฝังใจ ใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้ อย่ามาง่ายรักใครอีกเด้อ เอาคงอีกนานเหมือนกัน หัวใจเอาถึงจะหายอักเสบ เอาถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ อย่างไรก็ขอบใจเธอ
สวัสดีครับ วันนี้เราเอา Power Amp ตัวท็อปๆของ Microtech มาโชว์นะครับผม ซึ่ง มันแรงมากผมลองแล้วนะครับ Microtech ตระกูล เอ็ม ที อะผมว่า สุดยอดนะครับ มันจะแรงกว่าตระกูล ดี แอล นะครับ ซึ่ง ดี แอล อะมันจะเป็นตระกูล Switching นะครับผม แต่ตัวเนี้ยเป็น เอ็ม ที เอ็ม ที หนึ่งพันแปดร้อย ที ดี ตัวนี้เป็น Power Amp Class ที ดี นะครับผมกำลังวัตต์ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับผม แล้วก็รองรับโหลด สอง โอห์มนะครับ สอง โอห์มจะอยู่ที่ channel ละ สามพัน วัตต์เลยนะครับ นะ อันเนี้ยขับได้สูงสุดข้างละ สี่ ตู้นะครับ ข้างละ สี่ ดอกนะครับ ดอกตลาดนะครับผม ถ้าเป็นดอก หก โอห์ม ดอกโม ดอกที่เป็นดอกประกอบอะแนะนำต่อข้างละ สาม พอนะครับ แล้วก็ขับกลางผมใช้ เอ็ม ที แปดร้อย นะครับ ตัว เอ็ม ที แปดร้อย นะครับ เอ็ม ที แปดร้อย อ่ะ ผมลองเอาขับเบสอ่า ชุดสองคูณสองแล้วแรงมากเลยนะ แต่อันนี้วันนี้เรามาขับกลางนะครับ เอ็ม ที แปดร้อย นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ที่ที่ แปด โอห์มนะครับผม แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับผม นะ อันนี้รองรับโหลดแค่ สี่ โอห์มนะครับ ก็คือใช้ละสองตู้นะครับ แต่ตัว เอ็ม ที เอ็ม ที หนึ่งพันแปดร้อย ที ดี เนี่ย ตัวนี้เป็นคลาส ที ดี ตัวนี้เป็นคลาส H นะครับ ใช่ป่ะ เออ เป็น class H นะครับตัวนี้ นะ ซุ้มเสียงนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ท่านท่านไหนที่เล่น class H อยู่จะรู้ดีว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ มันสุดยอดนะครับ เล่นง่ายๆนะครับผมระบบสองทาง อันนี้ต่อไปตู้กลางสองตู้นะครับ ข้างนี้ก็สองตู้ก็เป็นสี่ตู้ อันนี้ต่อมาตู้เบสแผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วข้างละสามตู้นะครับ ก็เป็นหกตู้นะครับ รองรับได้ถึงข้างละสี่นะครับ แต่ผมลองแค่สามพอนะครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ ง่ายๆครับผมจากมิกเซอร์เข้า cross ดิจิตอลออกจาก cross ดิจิตอลเข้า power amp ทั้งสองแท่นเลยนะครับมาดูตู้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ใช้ไมค์อาจจะตะโกนไปนิดนึงนะครับ ก็เป็น line array นะครับ ของผมที่ผมใช้รับงานนะครับที่เอาไว้ออกงาน มันจะสภาพเก่าๆนิดนึงนะครับ แต่ซุ้มเสียงไม่ธรรมดาออกมาหลายงานแล้วนะครับ มันเลยเก่านะครับ ถ้าอยากได้ของใหม่เราก็มีจำหน่ายนะครับ ผม อันนี้เป็นตู้ที่ใช้งานเองมันเลยเก่านะครับ line array นะครับหนึ่ง channel สอง channel นะครับผมแล้วก็สามใบบนอีกหนึ่ง channel แล้วก็สามใบล่างก็อีกหนึ่ง channel นะครับผมก็เป็นเบสหกกลางสี่นะครับ ชุดนี้นะครับ เอ็ม ที แปดร้อยราคาเท่าไหร่
เก้าพันเก้า ราคาพิเศษนะ
ราคาพิเศษ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม แล้วก็ตัว เอ็ม ที หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพันแปดร้อย ที ดี
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ตัวนี้นะ ราคา สองหมื่น กว่าบาท แต่ซุ้มเสียงนี่อย่างก็แอมราคาหลักสี่ห้าหมื่นเลยนะครับ มิกเซอร์ตัวนี้มีหลายคนถามมาเยอะมากเลย ผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
เจ็ดพันเก้าร้อย บาทผม ถ้ามาซื้อที่ร้านมีราคาพิเศษให้อีกนะครับ ถ้าให้ส่งก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนี่แหละ เพราะว่าราคามันผมต้องไปส่งเลยเนาะ มีค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่าแพ็คค่าอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วลองเป็นเพลงลูกทุ่งให้ฟังแล้วกันนะครับ ลูกทุ่งผมเล่นเป็นอ่าเป็นเพลงแสดงสดแล้วกันนะครับดนตรีสด เพราะว่าเปิดเพลงลูกทุ่งที่มีค่ายไม่ได้นะครับโดนลิขสิทธิ์นะครับผมอันนี้น้องต้องถอยไปไกลๆหน่อยได้เพราะว่าหน้าตู้มันแตก
อ่ะสายย่อสายย่ออยู่ตรงไหนลุกขึ้นเลยเด้อฮะชึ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 สวัสดีฝั่งนอกกำแพงด้วยนะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม One two three อ่ะโยกเบาๆกับพวกเราไทยรถแห่ในช่วงแรกๆแล้วกันนะคะชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไรร่วมวงกับเพื่อน รู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา หลอดรบปดีนะแข็งโซดาเคล้าอารมณ์ไทยก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนั้นนะเจออย่าเกรงใจเขาไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอภานดื่มฟันอภรอ่อนลงชมดาวรวมเด็ดบางรวมรวมเรามาเล่ามาลงสวงใจทุกคืนอารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็แล้วยังเมาไม่พอแม้มรณาขอเล่ายิ่งยืนท่านสุนทรภู่ทิศบุรพาอยากยืนอยากออกแรงคนอื่นๆลดไปไกลยืมเสน่ห์ไม่ร้ายแดดลมลมแผ่วมันนั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไปสู่ภาวดีน้ำใดเลี้ยงดวงฤทัยแห่งสร้างสุรา ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห มีแต่โสดทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวผมจะลองเป็น sound mid low โหดๆนะครับ คอยดูปิ๊บเดินนะครับ
D J John Sassy Remix. This is Antique Mix Club D Js. This is Team Ladladeros. D J John Sassy Battle Mix.
โอเค ช่วงนี้ความดันสูงครับ ฟังเสียงอะไรแรงๆไม่ค่อยได้นะครับผมจะเป็นลมนะครับ ก็ ท่านที่อยากได้ขุมกำลังแรงๆนะครับ เป็นแอม Microtech นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมมี อ่า ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย Microtech อย่างเป็นทางการนะครับผมมีทุกรุ่นนะครับผมอยากได้รุ่นไหนอยากเห็นรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ จะอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพันบาทนะครับ ซุ้มเสียงยังแอมราคาสี่หมื่นกว่าบาทเลยนะสองหมื่นกว่าบาท อันนี้เก้าพันเก้าใช่ไหมนะเก้าพันเก้าร้อยบาท เอ็ม ที แปดร้อย กับ เอ็ม ที หนึ่งพันแปดร้อย ที ตัวนี้เป็น class H ตัวนี้เป็น class ที ดี นะครับ ซุ้มเสียงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้แทบไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลย เพราะว่าเปิดแป๊บเดียวเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากได้ชุดนี้กี่บาท
แสนสาม
แสนสามนะ เบสหกกลางสี่ใช่ป่ะ อันนี้เป็นตู้ top ป่ะ
กลางไม่ท็อป
กลางไม่ top นะครับ ถ้าเป็นกลาง top ก็อยู่ประมาณแสนห้าแสนหกแสนห้ากว่าๆนะครับ
ติดต่อเข้ามา
อ่า เบอร์โทรเอ่อรายละเอียดรบกวนติดต่อเข้ามาด้านล่างนะครับ ผมผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วนะครับผม ราคาท่านไหนที่ถามในคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ตอบนะ เพราะว่าผมบางครั้งผมก็ไม่รู้ราคานะครับ แอดมินคนที่คอยดูแลเขาจะรู้เรื่องราคาทุกอย่างนะครับผมติดต่อเข้ามาเลยครับ มีแอดมินคอยทำเสนอราคาให้ทุกท่าน ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมเพียงแค่ท่านติดต่อเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝาก เอ็น เอส Music ไว้พิจารณาอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ถ้าอยากได้ชุดเครื่องเสียงเป็นชุดครบชุดเลยไว้รับงาน อ่างานเลี้ยงสังสรรค์งานอดิเรกหรือว่าเอาไว้เป็นประกอบอาชีพเสริมทางเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับผมอ่ามีงบ ห้าหมื่นหกหมื่นนะสี่คูณสี่ หกคูณหก แปดคูณแปดหรือว่าเป็นหกคูณสี่แบบนี้ผมก็สามารถทำให้ได้เช่นกันนะครับ โอเคสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะทำอะไรให้ดูอยากดูรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์ละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ